สวัสดีครับนี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนโดยหงแดงสุรินทร์ มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 29 พลาดไม่ได้แล้วอีกพี่น้อง ขอบอกว่าแฟนมวยไทย7สีพลาดไม่ได้โอ้โหเพราะว่าเดือดทะลุจอจริงๆนะสองคู่แรกนี่เป็นมวยรอบปูนเสือคู่หนึ่งอนันตชัยเจอเพชรรุ่งโรจน์นี่แพ้ตกรอบชนะได้ไปเจอผู้แพ้ของคู่2นะ คู่2เนี่ยแคเมรูนสิทธิ์ลมหนาววันนี้ดวลกับพลายพยัคฆ์ เทศบาลตำบลพระพานารายณ์112คู่นี้ใครชนะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศคนแรกยอดเหล็กแหลมไปแล้วคู่นี้ใครชนะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นคนที่2แล้วก็ไปหาอีก2คนส่วนคู่3วันนี้ ชิงแชมป์105 ปอนด์ช่อง7สี เพชรเดือดกระเป๋าลิงกี้วันนี้ดวลกับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตนี่คือคู่2นะ FC คู่2หงแดงมีนวมมาฝาก FC นะ เป็นนวม4ออนสวยมากๆ FC เป็นนวม4ออนนะกติกาง่ายมากเลยพูดถึงรองคู่เอก ใครชนะ แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ใครชนะนะ ถ้าทายถูกมากกว่า1คน จับสลาก นะจับสลากนะทายถูกมากกว่า1คนจับสลาก เพชรเดือดเจอยอดกุมารรถสวยจ่าเจต ใครชนะแล้วก็ได้แชมป์ทายเข้ามา แสดงความคิดเห็นเข้ามาคอมเมนต์เข้ามามีนวม4ออนวันลุมพินีฝาก FC สวยงามมากๆโอ้โหคุณจาตรีให้มาขอบคุณคุณจาตรีเป็นอย่างสูง ส่วนคู่เอกนะ FC คู่เอกเนี่ย พลาดไม่ได้ ปีใหม่เอราวัณวันนี้ดวลซีอุยนะสิงห์มาวิน123นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนโดย Hongdangsurin FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะ FC หงแดงมีเสื้อฝาก FC นะเป็นเสื้อของพี่หลวงซึ่ง FC ที่ทักแสดงความคิดเห็นเข้ามาถูกใจของหงแดงมี2คนถูกใจหงแดงมาก แสดงความคิดเห็นมา150ท่านนะ แสดงความคิดเห็นถูกใจหงแดงมาก FC ที่แสดงความคิดเห็นถูกใจหงแดงก็คือ คอมเมนต์มาว่านะ หงแดงช่างก่อนชกนี่ไม่มีรับลวงพรางนะ2คนนะ FC ทายถูกมา2คนผมก็เลยหาอีกตัวหนึ่งอันนี้ของพี่หลวงนะพี่หลวง ผู้จัดการของมนพระรามให้มาตัวหนึ่งแล้วก็ ส่วนเสื้อเหลืองตัวนี้เนาะของพี่ทนายอัจฉริยะ พี่ทนายอัจฉริยะให้มา2ตัวแต่วันนี้แจก FC ไป1ตัวก่อนอันนี้พี่ทนายอัจฉริยะให้มานะ พวกหงแดงให้มาพี่อัจฉริยะให้มาวันนี้ก็เลยเอามาแจก FC สำหรับคนที่คอมเมนต์มาถูกใจหงแดง แสดงคอมเมนต์มาบอกว่า ช่างก่อนชกข้อมูลไม่มีรับลวงพรางมี2คนนะ คุณบรรจงแสงภูวานะ ถ้าได้ดูคลิปนี้ส่งชื่อที่อยู่มานะพิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรมา คุณบรรจงเนี่ย ได้เสื้อมนต์พระรามนะ FC ได้เสื้อมนต์พระรามส่วน อีกคนหนึ่งนะ นัดชางนะนัดชางเป็นภาษาอังกฤษนะ NAACHANG นัดชางนัดชางได้เสื้อเหลืองของคุณพี่อัจฉริยะสวยมากนะ FC เป็นผ้าเนื้อดีนะคุณนัดชางส่งชื่อที่อยู่มาได้นะส่งชื่อที่อยู่มาแล้วเดี๋ยวหงแดงจะให้คุณนายหงแดงส่งเสื้อไปให้นะส่งชื่อที่อยู่มาในคลิปนี้ ส่วนคลิปนี้ ทายรองคู่เอก ใครจะเป็นผู้ชนะแล้วก็ได้แชมป์ มีนวมให้นะ FC นวมให้นวมของวันลุมพินีสวยมาก ขอบอกว่าคู่หนึ่งหลายตังเลย FC เป็นของแฟร์เทคเป็นนวมหนังแท้นะรู้สึกว่าจะเป็นหนังแท้หนังเทียมแต่คุณภาพดีนะใช้สำหรับการต่อยวันลุมพินีเป็นนวม4 ออน ทักเข้ามาเยอะทายเข้ามาเยอะแสดงความคิดเห็นเข้ามาเยอะถูกมากกว่า1นะจับฉลากนะ FC มาที่มวยไทย7สีอาทิตย์นี้ขอบอกว่า ไม่ธรรมดา วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดนะ FC คู่หนึ่ง เนี่ยอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์วันนี้เจอกับเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนคู่นี้แพ้ตกรอบ ชนะไปเจอ ผู้แพ้ของคู่2นะระหว่างแคเมรูนสิทธิ์ลมหนาวเจอกับพลายพยัคฆ์ คู่นี้แพ้ไปเจอผู้ชนะของคู่หนึ่งระหว่างอนันตชัยกับเพชรรุ่งโรจน์ใครชนะมาเจอผู้แพ้ของคู่2อนันตชัยนี่นะ จากยะหายะลานะ19สูง170นะซ้อมอยู่ลานนา พัทลุง ขณะที่เพชรรุ่งโรจน์นี่19จากเพชรบูรณ์ซ้อมอยู่นู่นเลยนะวอสุขสันต์สูง169มวยคู่นี้ถือว่าปากหัวตัวเท่า น้ำหนักปล่อยๆของอนันตชัยนะ54กิโลนะ FC 54กิโลขณะที่เพชรรุ่งโรจน์เนี่ยน้ำหนักปล่อยๆ55น้ำหนักปล่อยๆนี่เพชรรุ่งโรจน์ดูดีกว่านะ FC 3ฟอร์มล่าสุดอนันตชัยเนี่ยชนะก้องมีชัยวอวันนิมิตรชนะราชศักดิ์เกียรติหมู่5สุดท้ายแพ้แคเมรูนสิทธิ์ลมหนาวนะวันนั้นอนันตชัยมาน้ำหนักที่ 111.8 ต่ำกว่าพิกัด 0.2 นะน้ำหนักถือว่า ไม่เกินถือว่าเป็นน้ำหนักที่ดีมากๆขณะที่เพชรรุ่งโรจน์นะชนะเงา ET ปตททองทวีชนะนอกยก2 AJ กกลมเกลียวสุดท้าย แพ้พลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพรานารายณ์วันนั้นมา 112.2 ลด 0.2 เพชรรุ่งโรจน์เนี่ย เปิดเกมนะเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาศอกคมในเหนียวแน่นเก๋าเกม ขณะที่อนันตชัยเนี่ยครบเครื่องหลากหลายนะแข้งซ้ายจัดแข้งขวาจัดฝีมือหลักเหลี่ยม IQ ดี เข้าออกรวดเร็วอาวุธดิบพลับแพลบพลับแพลบ มวยคู่นี้วันนี้นะวันนี้หงแดงชอบไปที่อนันตชัย ชอบไปที่รวดเร็วหลากหลายนะ FC รวดเร็วหลากหลายวันนี้หงแดงมองว่าอนันตชัยเร็วกว่าหลากหลายกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนได้ไปต่อมวยรอบปูนเสือ FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยโอ้โหมวยหูตีหมอชิดอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ตีหมอชิดเข้า4คู่นะ FC ขณะที่หงแดงเนี่ยเข้า2คู่หงแดงเข้าคู่ 2แล้วก็คู่4ถือว่าเป็นทีเด็ดนะคู่2คู่4นี่ถือว่าเป็นทีเด็ด FC หงแดงทักเข้ามาก็บอกให้เป็นทีเด็ด2คู่ส่วนคู่1พลาดนะคู่1ก็สามารถออกตัวได้ พูดถึงคู่3ระหว่างมนพลามกับน็อตใหม่โอ้โหเกมการชกสนุก เบียดคู่ขี้สูสีสุดท้ายน็อตใหม่เบียดเฉือนชนะมนพระราม ล้างตาได้เป็นผลสำเร็จแล้วก็ซิลแชมป์102 ปอนด์ช่อง7โอ้โหมีการวิ่งแก้บน9รอบด้วยโอ้มันเท่จริงๆมาที่คู่2นะ FC โหเลยไปนิดหนึ่งมาที่คู่2คู่2แคเมรูนสิทธิ์ลมหนายเจอพลายพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพลานารายณ์112แคเมรูนเนี่ย19จากระยองสูง170ซ้อมอยู่สิทธิ์ลมหนาวนะขณะที่พลายพยัคฆ์เนี่ย16จากระยองเหมือนกันซ้อมอยู่สพระพลานารายณ์จันทบุรี ส่วนสูงของพลายพยัคฆ์เนี่ย167นะ FC นี่คือน้ำหนักปล่อยๆพลายพยัคฆ์นี่53ส่วนแคเมรูนปล่อยๆ54พลายพยัคฆ์นี่3ฟอร์มล่าสุด ไปที่แคเมรูนกันนะ FC แคเมรูนนี่3ฟอร์มล่าสุดชนะเงาวีทีปตทตองทวี ชนะยอดชนะศึกขวยบางของแหลมสุดท้ายชนะอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์น้ำหนักที่มาวันนั้นนะตอนชนะอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์เนี่ยมา 112.2 ลด 0.2 ขณะที่พลายพยัคฆ์นะพลายพยัคฆ์3ฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะยามาลักกี้บันเทิงชนะนอกยก3ราชศักดิ์เกียรติหมู่5สุดท้ายชนะเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนวันนั้นมา 112.4 มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว2ครั้งครั้งแรกเนี่ย เป็น แคเมรูนนะชนะที่ต่างจังหวัดส่วนครั้งที่2เนี่ยเจอกันที่ราชดำเนินนะเป็นพลายพยัคฆ์ชนะวันนั้นชกที่น้ำหนัก106 ปอนด์ แคเมรูนเนี่ย มวยขวานะ FC แข้งขวาหนักแรงส่วนในถือว่าเป็นทีเด็ดทีเด็ดเขาอยู่ที่กากบาทนะ ขวางหน้ากากบาทแทงเนี่ยถือว่าทำได้ดีแข็งแกร่งแข็งแรงนะเป็นมวยเข่าในอาชีพขณะที่พลายพยัคฆ์เนี่ยพลายพยัคฆ์เป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวเป็นประเภทตื้อกระบือดื้อยานะคุณมายังไงผมไปอย่างนั้นเป็นเด็กที่มีหัวจิตหัวใจดีมากๆมวยคู่นี้ หงแดงมองว่าเบียดนะมีโอกาสพอๆกันแต่หงแดงยังมองไปที่แคเมรูนมองว่าแคเมรูนดูนาทีนี้ดูแกร่งกว่าแข็งแรงกว่าโอเคเคยเบียดแพ้ชนะกันมาแต่วันนี้มาเจอกันที่มวยรอบปูนเสือที่ มี หนึ่งเดียวนะรอบรองชนะเลิศเป็นเดิมพันใครชนะผ่านก็สู่รอบรองแพ้ไปเจอผู้ชนะของคู่หนึ่งโอ้วันนี้หงแดงชอบไปที่แคเมรูนชอบไปที่ในเหนียวแน่นนะเข่าแหลมแทงเจ็บกากบาทแทงทำได้ดี นี่คือคู่2มวยรอบปูนเสือนะหงแดงชอบไปที่แคเมรูน FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ FC ส่วนคู่3นี่ เพชรเดือดกระเป๋าลิงกี้เจอกับยอดกุมารรถสวยจ่าเจด105เข็มขัดแชมป์105นี่เป็นของอเล็กสิงห์มาวินอเล็กรถไม่ไหวแล้วอเล็กรถไม่ไหวอเล็กโตมาก แชมป์105สละนะวันนี้เป็นคิวของเพชรเดือดกระเป๋าลิงกี้เจอกับยอดกุมารรถสวยจ่าเจดมวยคู่นี้ ใครชนะซิลแชมป์วันนี้นะหงแดงมีนวมนะนวม6ออนนวม4ออนของวันลุมพินีฝาก FC ทายคู่นี้ใครจะชนะแล้วได้แชมป์ทายถูกเอานวมไปเลยนะชนะ ทายถูกมากกว่า2คนจับสลากนะ FC จับสลากแล้วอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้วย นะ ถูกมากกว่า1คนจับสลากนี่คือรางวัลของ คู่3นะคู่3มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่29เพชรเดือดเจอกับยอดกุมารรถสวยจ่าเจด เพชรเดือดนี่นะ21จากชัยภูมินะซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรขณะที่ยอดกุมารรถสวยจ่าเจดนี่จากตานสุมอุบลนะซ้อมอยู่รถสวยจ่าเจด มวยคู่นี้3ฟอร์มล่าสุด <coughs> อาจจะต่างกันนิดนึงนะ เพชรเดือดเนี่ยแพ้ฉลามดำแพ้มีนบุรีวันนั้นต่อน้ำหนักนะ โอ้เพชรเดือดมา108ฉลามดำมา109ซึ่งมันไม่ใช่เวทของเพชรเดือด เพชรเดือดนี่ต่อย100 102 103 104 105ประมาณนี้ส่วนไฟที่2แพ้เพชรเมืองจันทร์จ5พยัคฆ์วันนั้นเพชรเดือดต่อน้ำหนัก3ปอนด์ เพชรเดือดมา105ขณะที่เด่นเมืองจันทร์มา108ขณะที่ล่าสุดนี้ชนะนอกรักภูหลวงนะเดชเพชรสีทองต่อยที่พิกัดน้ำหนัก105ส่วนยอดกุมารใน3ฟอร์มล่าสุดสวยชนะนอกยก3อายุน้อยพอหอมกลิ่น ชนะนอกยก3เพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราสุดท้ายชนะยอดกันช้างนครศรี เข่าในอาชีพก็ต้องเพชรเดือด เป็นประเภทเข่าแหลมแทงเจ็บมวยซ้ายแข้งซ้าย หมัดซ้ายเข่าในนี่ขาแรกขาลุยสรีระรูปร่างดีนะ ขณะที่ยอดกุมารรถสวยจ่าเจนนี่ fighter ก็ได้ รุกรับเก่งนะฝีมือก็ดีเป็นมวยขวา แข้งขวาหมัดขวาสมองมวย IQ ดีเก๋าเกม มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรเดือดชอบไปที่เข่าแหลมแทงเจ็บ วันนี้ ชอบมากเพชรเดือดหงแดงนะชอบเพชรเดือด FC ว่ายังไงหงแดงไม่รู้แต่วันนี้ชอบไปที่เข่าในอาชีพยืนระยะเก่งซ้อมทีมงานคนจัดหมายมั่นปั้นมือว่าจะดันให้เป็นแชมป์105ช่อง7ให้ได้ หงแดงมองว่าเพชรเดือดเนี่ยเป็นเด็กมีอนาคตสรีระรูปร่างดีหัวจิตหัวใจดีมาก ชอบ3นะวันนี้คู่3ชอบไปที่เพชรเดือด มาที่คู่4คู่4ปีใหม่เอราวัณวันนี้เจอซีอุยสิงห์มาวิน123 ปีใหม่เนี่ยโอ้ จากสงขลานะ สูง169ซ้อมอยู่เอราวัณขณะที่ ซีอุยเนี่ย25จากพัทลุง175ซ้อมอยู่สิงห์มาวิน น้ำหนักไปปล่อยเท่ากันใน FC คู่นี้61ปีใหม่เนี่ยฟอร์มล่าสุดชนะปานเทพ สิทธิ์หนุ่มน้อย แพ้ยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะวันนั้นชก124ชนะราชเดช TN มวยไทยชก123ซีอุยนะแพ้น็อก2พยัคฆ์ JP Power ยก3ชนะเพชรไทยแลนด์อกิจเกษม123ชนะเพชรศิลาวริชา123จังหวะฝีมือ ทั้งคู่แหละ ปีใหม่นี่เป็นมวยขวาแข้งขวาเนี่ยจัดจ้านมากๆเหลี่ยม IQ ดีขณะที่ซีอุยเนี่ยซ้าย แข้งซ้ายหมัดซ้ายในเหนียวแน่นแข้งซ้ายเตะก้านคอนี่ทำได้ดีนะเคยเตะก้านคอวันฉลองหล่นมาแล้ว มวยคู่นี้วันนี้นะหงแดงมองว่าปีใหม่เนี่ย หงแดงมองว่าชกกลางวันบ่อยมากขณะที่ซีอุยนะ หลังจากแพ้น็อก2พยัคฆ์แล้วก็ต่อยกลางคืนตลอดแล้วต่อยกลางคืนได้ดีมากๆชนะเพชรไทยแลนด์ชนะเพชรศิลา มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ปีใหม่นะ FC ชอบไปที่เก๋าเกมนะชอบไปที่เก๋าเกมหูสมัยก่อนนี่ดังแรงมากเก่งด้วย นาทีนี้ก็ความเก่งยังมีอยู่โดยเฉพาะไฟล่าสุดนี่เตะสอนมวยราชเดช ส่วนซีอุยชนะเพชรศิลาวรุชามองว่าเบียดนะ ฝีมือครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่คนหนึ่งขวาคนหนึ่งซ้ายแต่ถ้าทางมวยนี่มองว่าซ้ายซีอุยได้เปรียบแต่ถ้าพูดถึงสมองมวยหลักเหลี่ยม IQ แล้วก็ปีใหม่ไม่ธรรมดา มวยคู่4วันนี้ชอบไปที่ปีใหม่ FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ ขอบคุณ FC นะที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์ช่างก่อนชกเรทมวยไทยเจ็ดสีโดยหงแดงอย่างอุ่นหนาสูงอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงวันนี้มีของขวัญมาฝาก FC เหมือนเดิมนะ เป็นนวมวันลุมพินี เราพูดถึงคู่3คู่เดียวพอนะ FC พูดถึงคู่3หงแดงมองว่าคู่3คู่เดียวก็โอ้โห ถือว่าเป็นคู่ เอกได้นะและเป็นคู่ที่น่าติดตามนะทุกคู่น่าติดตามหมดแต่คู่3หงแดงยกให้เป็น หนึ่งในใจเลยของมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่29ทายว่าใครชนะได้เข็มขัดแชมป์105 ปอนด์ช่อง7ไปครองทายถูกมากกว่า1ท่านจับสลากให้ FC นวมอย่างดีนวม6ออนวันลุมพินีฝากถึง FC นะ FC นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่29มาดูมวยรักมวยชอบ โอ้โหชอบหนึ่งวันนี้นะหงแดงชอบไปที่เพชรเดือดกระเป๋าลิงกี้วันนี้มองว่าโหดเกินพิกัด วันนี้เบียดชนเบียดชนยืนระยะเก่งกว่านะ โอ้วันนี้ยืนระยะเก่งกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะยอดกุมารรถสวยจ่าเจตกระดูกมวยเบอร์มวยอาจจะเป็นรองแต่วันนี้สรีระรูปร่างดีเปิดเกม อาวุธหนักแรงวันนี้ยืนระยะเก่งชอบไปที่เข่าวงในนะหงแดงชอบเข่าวงในยืนระยะดีวันนี้เพชรเดือดจะเบียดเฉือนชนะยอดกุมารรถสวยจ่าเจตซิลแชมป์105นี่คือชอบ1ชอบ2วันนี้ชอบไปที่แคเมรูนสุดลมหนาวนะ FC วันนี้หงแดงมองว่าแคเมรูนนาทีนี้เก่งขึ้นเยอะนะเก่งขึ้นเยอะอาวุธดี หลากหลายนะนอกได้ในดีที่เด็ดอยู่ที่เข่าวงในขวางหน้าแทงกากบาทแทงนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดขณะที่พลายพยัคฆ์ขาแรกขาลุยกับมือดื้อยา ถึกโอ้โหถึกทนเดินเบียดเดินชนเบียดแต่วันนี้ชอบไปที่แคเมรูนนะหงแดงชอบ2ชอบไปที่แคเมรูนส่วนชอบ3วันนี้ชอบไปที่อนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์ชอบไปที่ เข้าออกรวดเร็วอาวุธเยอะหลากหลายนะ FC ชอบไปที่เข้าออกรวดเร็วอาวุธเยอะหลากหลายมาตรฐานดูดีกว่าว่าอย่างนั้นเลย มาตรฐานของอนันตชัยดูดีกว่าวันนี้อนันตชัยจะเบียดเฉือนชนะเพชรรุ่งโรจน์ได้ไปต่อมวยรอบปูนเสือส่วนชอบสุดท้าย ชี้ไปที่ปีใหม่เอราวัณวันนี้ซื้อไปที่เก๋ากระดูกมวยเบอร์มวยฟอร์มเริ่มกลับมาฮิตฮอตวันนี้ปีใหม่จะเบียดเฉือนชนะซีอุยสิงห์มาวินสนุกนะนี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่29มิถุนายนโดย Hongdangsurin อย่าลืมนะเข้ามาชม เรทมวยไทย7สีโดยหงแดงนะเรทนี่พันธวงศ์เจริญศรีส่งมาให้ส่วนช่างก่อนชกเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพรางใครมาขาดมาเกินซ้อมที่ไหนใครพามาวันอาทิตย์เจอกันหลังจากนั้นก็ ติดตามชมไลฟ์สด ข้อมูลทางตรงมวยไทย7สีก่อนมวยไทย7สีชก 3-4 ชั่วโมงนะ FC โอ้โห ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวของกูรูเขาจริงที่เขามีความเชื่อมั่นต่อมวยไทย7สีว่าอย่างนั้นเลย ขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมอย่างอุ่นหนาฝาคั่งส่วน FC ที่ได้เสื้อนะคุณบรรจงแสงภูวาส่งที่อยู่พร้อมเบอร์โทรมานะได้เสื้อของมนพระรามส่วนของคุณ นัชชางนะนัชชาได้เสื้อของทนายอัจฉริยะพี่อัจฉริยะให้เสื้อมา2ตัววันนี้เป็นเสื้อเหลืองสวยมากเป็นเสื้อ คอกลมนะผ้าดีมากๆเบอร์ XL นะ FC หน้าใส่โอ้โห เป็นผ้ามันอย่างดีเลยทออย่างดี FC นัชชานะส่งชื่อที่อยู่เข้ามาได้เสื้อนะอันนี้คือของ รอบอาทิตย์ที่ผ่านมาส่วนอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่29เป็นนวมนะ FC เดี๋ยวหงแดงจะตอบคำถาม FC ทุกคนหงแดงจะเข้าไปอ่านหลังจากมวยไทย7สีชกเสร็จก็จะเข้ามาดูอีกทีว่าFC คอมเมนต์มาถูกเยอะเท่าไหร่ส่วนถ้าทายถูกเยอะมากกว่า2คนก็เอานวมไปนะ FC นวมแพงมากโอ้ต้องยอมรับว่านวมแพงมากแต่แพงก็เต็มใจยกให้ FC นะถือว่า เป็นหนึ่งในน้ำใจจากหงแดงเสิร์ฟส่งตรงถึง FC ไม่มีค่าอะไรมากกว่าน้ำใส มิตรไมตรีที่มีต่อกันวันนี้เวลาหมดเวลา FC ก่อนจากการก็อวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ